สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม Dunk City Dynasty นะครับผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับตอนนี้ร้าน Maru Shop นะครับเปิดบริการเติมเกมนี้แล้วระบบ ยู ไอ ดี นะครับไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass นะใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ก็พอ ตอนนี้แพ็คใหญ่นะครับ แปดพันหนึ่งร้อยสิบ โทเค็นนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนแพ็คอื่นก็ราคาตามนี้เลยนะครับใครสนใจใช้บริการก็สามารถทักเพจไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Time Nat นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Dunk City Dynasty นะครับ ผมก็หายไปนานเลยประมาณสิบกว่าวัน เพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ผมป่วยไม่สบายเสียงไม่ค่อยจะมีเลยช่วงเนี้ย เสียงพอเริ่มมานิดหน่อยแล้วผมก็เลยมานั่งอัดคลิปกันเลย หลายคนขอผมมาตั้งนานแล้วตัวละครตัวเนี้ย SGA ครับ นี่ ตอนนี้ผม enchant สาม พรสวรรค์ก็ เกือบจะร้อยแล้วครับ ขาดแค่ท่าพวกแฟนซี ท่าที่สำคัญนะครับก็คืออัพไอ้พวกนี้ก่อนเลยพวกเนี้ยใช้แค่บัตรเขียว ท่าวิ่งท่าบล็อกเนี่ย ส่วนพวกยิงส่งกับ เลส่งนะครับอาจจะไว้ที่หลังก็ได้แต่ก็สำคัญครับ สำคัญหมดเลยทุกท่าของมันอ่ะมันจะทำให้ตัวมันสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่ตอนผมเล่นตอนแรกๆอ่ะคือผมจะอัพแค่ drib ให้เต็มก่อนแล้วผมก็ไปอัพ ulti มันก็ปล่อยได้นะครับเพราะตัวเพราะว่าตัวละครมันอ่ะเวลามัน drib อ่ะ กลวยมันจะหด กลวยมันจะลดลงนะครับมันจะทำให้ยิงแล้วแบบโล่ง อ่ะต่อไปเรื่องของ status ครับ ของผมเล่นเป็น rune สามแต้ม dribble นะครับ นี่ เนี่ยครับจะมีของ rune บวกมายี่สิบเอ็ด dribble ก็ของ rune บวกมายี่สิบเอ็ดเหมือนกันครับ stat จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรื่องของ rune ครับ ผมจะเล่นเป็น rune เซตนี้ครับ ยิงสามแต้ม rebound dribble pass ที่มันมี rebound ติดมาเพราะว่าผมอยากได้ค่าสามแต้มครับ มันก็เลยมี rebound ติดมานะ สีฟ้าจะเป็น dribble pass ครับ อันนี้ก็จะเป็นสามแต้ม dribble เนาะ อ่ะต่อไปจะพาไปดู step ของตัว SGA คร่าวๆครับ อ่ะ อ่ะถ้าเกิดเรากดเลี้ยงตัว Uncanny Dribble เนี่ยสามทีมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ตัวมันอ่ะจะมี trick ในการเล่นอ่ะคนดูลองสังเกตนะครับว่าพอเรากด Uncanny Dribble เนี่ย ปุ๊บอ่ะเห็นปุ่มส่งไหมครับ ปุ่มส่งมันจะมี Second Drive ก็คือ skill ที่เราอัพมาเนาะที่ผมบอกว่าสำคัญ เนี่ยสมมุติผม drib ผมกด Second Drive ปุ๊บมันจะกระชากกลับ อ่า มันจะเริ่มมีลูกเล่นแล้ว อ่ะ เห็นไหมครับ อ่า ปึ๊บ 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 อ่ะ ตัวมันจะเริ่มแบบมีลูกเล่นแบบทำให้อีกฝั่งอาจจะหลงได้ สมมุติเราไปทางขวา เวลาเราดึงให้เราดึงเฉียงนะครับ เฉียงซ้ายเนาะ เราดึงอ่ะ เราดึงปุ๊บ ดูตรงอนาล็อกผมทางซ้าย เป็นตัวที่ใช้สมาธิค่อนข้างจะเยอะครับ ตัวเนี้ย แต่ว่ามันไม่มีตันเลยอะตัวเนี้ย มันอิสระ เราอยากไปไหนเราก็ขยับเอาเองเลย อ่ะ สมมุติผมจะ อ่ะ จะเข้าไปข้างในนะ ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นปะ ลำจากข้างนอกเข้าไปข้างใน ตัวมันทำได้หมดนะครับ มันปล่อยบอลแบบไม่มีทางตันแน่นอนอะ สเต็ปมันเยอะอะ ผมก็อาจจะสอนแบบไม่ได้ขนาดนั้นอะ มันต้องกดเอาเองอะครับ หลักๆเลยคีย์สำคัญเลยก็คือท่าเนี้ยมันจะมีสามจังหวะ แล้วเราก็สามารถ cancel จังหวะไหนก็ได้ เนี่ยเรากระชากใช่ไหม ปุ๊บ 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 อ่ะ อันนี้คนดูอาจจะต้องไปฝึกแล้วก็ adapt จังหวะเอาเองนะครับ ว่าเราอยากได้ท่าประมาณไหนเนาะ ก็สามารถไปดูแข่งของทัวร์พี่แบงค์ได้ครับ มีคนเล่น SGA เก่งๆเต็มเลย เนี่ย adapt เอาเองครับ พอเราทำลำอย่างเงี้ยเยอะอะ เขาอะจำเป็นต้องมาปิดหน้าเราครับ ไม่งั้นเราจะโล่งเนาะ เราก็สามารถใช้ combo กับตัว Ultimate ของเขาได้ Thunder Contact ก็คือปุ๊บ ปุ๊บ ยิง อ่ะ มันจะทำให้ท่าเนี้ยมันน่ากลัว เพราะว่าคนอ่ะเริ่มกักเป็นแล้ว สมมติเราเดินอยู่เงี้ย เราเลี้ยงแค่เนี้ยบางทีแบบเขากักได้เนาะ แต่พอเราเลี้ยงแบบเขาจับหลักไม่ถูกอ่ะ เขาก็จะต้องแบบมาชิดกลวยเรา เขาก็จะโดน เนี่ยมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น หลักๆของตัว SGA มันก็จะมีประมาณเนี้ยครับ สเต็ปผมก็บอกได้ประมาณนี้ เพราะว่าตัวมันก็ประมาณนี้เลย คนดูต้องไปหัดเอาเอง แล้วก็จับว่าเราแบบถนัดเล่นยังไง สไตล์ไหนอะไรยังไง โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอห้องเลยแล้วกันครับ ในส่วนต่อไปก็คือ gameplay นะครับ เจอห้องแล้วนะครับ ผมอัดไปหลายเกมมากเลย ใช้ไม่ได้สักเกมเลย เสียงเริ่มหายเนี่ยตอนนี้พอดีเจอแบบเพื่อนแบบปืนกลนะครับ ไม่ส่งเลย เหลืองแดง เหลืองแดง โอเค จัมบอลครับ ป้องกันครับ อีสวยครับ อือหือ เรียบร้อยครับโล่งๆ มันโล่งง่ายครับ เอ จี แต่ก็เสียวแบบอยู่ครับ โอเคแดงครับ เก็บบอลโอเค เรียบร้อยครับ ทำไมพอจอร์ด ผมไปยืนใต้แป้นเนี่ย <laughs> รอ rebound น่าช่วยตบครับโอเค ปึ๊บ อืมแดงเลยครับ ผมบอกเอาให้เพื่อนแล้วเพื่อนอือหือ สวยครับ อืมนิดเดียวครับไม่เป็นไร แดงเลยครับ เรียบร้อยครับสามคะแนน เออ โอเวอร์หนึ่งครับ อันนี้ต้องตบเร็วนะครับถ้าเป็นดังสองจะต้องรอเขาเก้าสักสองเก้า เหมือนคนที่กันเป็นอยู่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมว่า โอเคโล่งครับ ลงไม่ลงนะเก็บแซกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าในครับส่งเพื่อน โอ้เพื่อนไม่ได้ดังสวน โอเคได้อยู่ครับ เอ๊ะหรือว่าไม่มีดัง แต่บอกก็น่าจะมีครับดังสดอ่ะ ผมไม่ชัวร์ ผมเห็น อย่างนี้เปิดแสงแล้ว ควรเบิร์นเวลาไหมเนี่ย โอเคครับเพื่อนปล่อยบอลโล่งแล้ว โอ้โห เหมือนท่าจะออกเลยนะครับ เก้าสิบผมมีอันติละ ปึ๊บ เรียบร้อยกลับทางเดิมครับ โอเค สวยครับ ฮึบ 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 มีอันติไหมเพื่อน อ๋อมีนี่ สามขีดแล้ว โอเค สวยครับ ฝากด้วยเพื่อน อุ๊ย สวย เขาเทิร์นครับ ตบได้ครับ ชน ยิง สอง โล่งๆ โอเค โอ้ย ชนะเกมแรกเลยครับ ตั้งแต่อัดคลิปมาแบบ หกเจ็ด เกมนะ เสียงหายหมดแล้วเนี่ย อ๋อ โอเคครับ ชนะ contest นะครับ เพราะว่าไป dunk แบบ อัดใส่คน สองสามคนใต้แป้นเนาะ มันก็จะมีเรื่อง contest มารบกวน แต่ทีมเราเล่นดีครับ ตบดีด้วย อ่า จี จี ครับ อืม บวกสองดาวเลยเกมนี้ อ่ะ โหมด Recruit Mode นะครับ เลือกตัวซ้ำไม่ได้นะครับ ใครทรัพยากรน้อยก็จะปวดหัวครับ โหมดเนี้ย น่าจะบอทนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามีบอทไหมครับ ผมแยกไม่ค่อยออกละ ส่วนใหญ่บอทมันจะชอบมีแบบพวกแฟชั่น คนไม่ค่อยมีแฟชั่นหรอกครับ มันแพงเกมเนี้ย เอางบไปปั้นตัวดีกว่า โอเค เพื่อนจำบอลได้ครับ เฮ้ย เดินถูก บอทหรือเปล่า อื้อหือ ลงแล้วครับ อุ้ยบอทแน่เลยอ่ะ ปิดดีเงี้ย โอ้โห งานหยาบแล้วครับ ไม่เป็นไรหกแต้ม สู้สุดใจครับ อืม ไม่ได้ก็ส่งมาเพื่อน ลงไหมอ่ะโอเคสวยครับสามแต้ม ลงไหม เพื่อนโล่ง โอเค ตามสามแต้มครับ ผมมีอันติแล้วด้วย เฮ้ยมั่วละ บอกเอาบอกเอาบอกเอาโอเค ฝากนะเพื่อน ส่งได้ส่งได้ ฮึบเฮ้ยหลบโอ้โห รู้หมดทุกอย่างบอทแน่นอน เอือ สี่แต้มครับกับหนึ่งนาทีสิบสี่วิ ต้องยิงสามหรือมั้งสองไม่น่าทัน อุ้ย โอ้ยสวยครับสองแต้มเร็ว จะกันได้ไหมเนี่ย แดงครับ โอเค โอเคครับสองแต้ม เหลือสองแต้มแล้ว ผมน่าจะมีอติแล้วมั้ง อ่ะอีกสามสิบโอเคเพหน้าผมมีเลย ต้องกันให้ได้ก่อน โอ้นิดเดียวครับ มันจะรู้เยอะอีกไหมเนี่ย โดนหน่อยโอเคเหลือแต้มเดียวครับ กันให้ได้ เฮ้ย เกือบละ อย่าลงเลย ลง อุ้ยโอ้โหสอง อุ้ยสองแต้มไม่ลงด้วย โอ้ทิปอินได้ครับสวยครับ อุ้ยสวยมากเลย อุ้ย มีโอกาสแล้วแบบนี้ โอ้โหแดง โอ้ผมพลาดเอง เอ้ยไม่ลงได้ไหมอะ ไม่ลงได้ไหมโอเคเพื่อนไม่ลงไหมอะ อือหือไม่ลงครับ โอ้โห น่าจะเป็นห้องบอทนะครับป้องกันดีขนาดนี้ไม่ลงเลย เจอคนหรือเปล่าเนี่ยหรือเจอบอทผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ชื่อไม่คุ้นเลย โอ้บอทแน่เลย skin แบบอย่างนี้ เจอบอทแล้วแอบเลี้ยงยากนะครับ บอทมันรู้เยอะ แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะ อาจจะเป็นคนก็ได้แต่มันดูบังเอิญไปไหมแฟชั่นมีสองคน อาจจะมี คนแบบ ฝั่งละคนไหม ไม่ชัวร์ครับ โอ้โหแล้วผมตบไงเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อยครับสามคะแนนโล่งๆ อือหือ ส่งเพื่อนครับ โอ้แดงอีเลย อุ้ยเธอนะครับ ไม่เป็นไร นี่ บอทหรือเปล่าผมไม่รู้ อุ้ยเหลืองครับ อ๋อผมพลาดเอง ผมมีอันติแล้ว อุ้ยสองคะแนนครับ ลงไหมโอเคลง มันมีเกมหนึ่งที่ผมไม่ได้เอามาลงคลิปอะครับผมยิงสามแต้มอะลงไม่ลงอะรวมประมาณแบบสองสามลูกแล้วก็ลูกสุดท้ายอะครับ สองแต้มลงไม่ลงโอ้โห เจ็บจี๊ด โอเค เพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ลง โอ้ ได้อยู่ครับ ฝากให้เพื่อน เพื่อนโล่งครับ อุ้ย อ้าว เรียบร้อย อุ้ย เพื่อนส่งมาได้ นี่เอง เหลือง อื้อหือ ต้องปล่อยครับ อุ้ย โอ้โห ตบโดน มา ผมเอง ชึบ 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 โดน เรียบร้อยครับ การันตีนะ ทำไม่ลงนี่เป็นปุ๋ยนะ ผมบอกเลย ไป <laughs> ทำตัวอื่นละ แต่ตัวมันน่าสนุกครับ เอจี เนาะ ลำแบบมันอะ มันมือดี ตัวมัน ฟีลลิ่งเหมือน ลิงสอง สแลมดังนะครับ กดรัวๆไป ลง โล่งอ่ะเพื่อน เออ เออ เพื่อนโล่งไม่ลงอีก เรียบร้อย สวยมาก เพื่อน ลงไหม ไม่ลง เฮ้ย ลงไม่ลงอีกแล้ว โอ้โห ผมเต็มที่แล้วครับคนดู มันไม่มีดวงอ่ะ โอเค อ่า น่าจะเป็นเกมท้ายแล้วครับ ดาวผมลดไปเยอะแล้ว พอโล่งไม่ลงเลยละ วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ขอบคุณคนดูมากนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปตัว SGA นะครับ ก็เล่นโซโล่ก็เล่นได้ครับ แต่ผมชอบแบบกดสามมากกว่า ผมไปกด โซโล่ก็ อาจจะแอบเหนื่อยนะครับ win rate ตกเลย เนี่ยครับ กดโซโล่แบบอัดคลิปเนี่ย ผมอัดรัวๆนะไม่งั้น แพ้เยอะครับ โซโล่ก็เหนื่อยแหละครับ เป็นธรรมดา ถ้ากดสามก็จะชนะเยอะอะไรเงี้ยเนี่ยกดสามเนี่ยครับมันก็จะชนะเยอะเนาะ มันเล่นเป็นทีมอะ ตัวมันแบบต้องเรียก screen pick and pop อะไรอย่างเงี้ย จ่ายเพื่อนเข้าไปรังข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้หมด กดโซโล่ก็จะเหนื่อยนะครับ ผมก็ทำได้ประมาณนี้ครับสำหรับการโซโล่เนาะสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Time Nat ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ